นะ อยู่ๆจะให้ไปกลัวคนไทยอ่ะ คือคนไทยเป็นอะไรหรอ ถามจริง คนไทยเป็นอะไร เฮ้ย คุณจะให้อยู่ใต้ฝ่าตีนพวกคุณไปถึงไหนอ่ะ รู้ว่าเขาไม่มีทางสู้ รู้ว่าเขาตอบโต้ไม่ได้ แต่ก็เหยียบเขาเนาะพวกเนี้ย ไอ้พวกที่มีอยู่ 2-3% เนี่ย
นี่เลยเป็นจุดเด่นจุดแข็งที่ทำให้ชาวพม่าเยอะมากในไทยแล้วเหิมเกริมหรือว่าซ่ากับกฎหมายไทยแล้วก็ระบบในไทยนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือ ต่างด้าวบอกว่าไม่กลัวคนไทยนะทุกคน เพราะว่าไม่ได้อยู่ใต้ฝ่าเท้าคนไทย แต่หากรู้หรือไม่ว่าคุณอยู่ใต้กฎหมายของคนไทยและประเทศไทย แต่สิ่งที่ เจอปัญหาหนักและทำให้แรงงานต่างด้าวเดือดร้อนคือเริ่มจากที่มีแก๊งชาวพม่านะทุกคนเข้ามา ปั่นป่วนมาเรียกร้อง หนำซ้ำเจอชาวพม่าบอกว่าคนไทยเป็นอะไรกันหรอ คนไทยเป็นอะไรมากไหมอ่ะคุณเป็นอะไร คุณเก่ง คุณดี คุณเจ๋งอ่ะคุณซ่า แรงงานต่างด้าวเขาไปทำอะไรให้คุณ เขาไปขี้รดหน้าบ้านคุณหรออ่ะ ต่างด้าวบอกว่าไม่กลัวคนไทยนะทุกคน เพราะว่าไม่ได้อยู่ใต้ฝ่าเท้าคนไทย แต่หากรู้หรือไม่ว่าคุณอยู่ใต้กฎหมายของคนไทยและประเทศไทย ทุกคนคะ เกิดอีหยังขึ้นนะคะ กับแรงงานต่างด้าว คือบอกได้เลยว่าตอนนี้นะคะ ตม. และเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเคร่งครัดตรวจจับ เจอนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบัตรแรงงานหรือว่าบัตรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าขาดหรือว่าเกินปรับทันที แล้วก็ แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยคือเยอะมาก แล้วส่งกลับ ผลักดันส่งกลับประเทศนะคะ ไม่ต้องรอให้ขึ้นทะเบียนแล้วทำตามขั้นตอนแบบถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องคะ เพราะว่า เอาจริงๆนะคะว่าตอนนี้เนาะ หลายสัญชาติเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยคือเยอะมากทุกคน เยอะมากๆค่ะ แพรวานึกถึง คือเห็น นึกถึงสมัยก่อนเลยที่แบบโอ้โห รู้สึกแบบว่า คือเจ้าหน้าที่อะเนาะเข้าไปตรวจทุกที่ทุกซอกทุกมุม มันเหมือนแต่ก่อนอะ แล้วตอนนี้คนไทยหรือว่าเจ้าหน้าที่มาเอาจริงเอาจังนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าปล่อยไว้บ่ได้นะคะ เพราะว่าจะมีกลุ่มที่บ่ดี มา แฝงตัวอยู่ในประเทศไทย และก็ก่อความวุ่นวายให้กับคนไทยนั่นเองนะคะ เรื่องราวจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเฮามาเว้าถึงคลิปนี้นำกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะทุกคนถ้าหากว่าแพรวาพูดผิดพลาดประการไหนและสะเทือนใจแรงงานต่างด้าวก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนเอาจริงๆเราก็เป็นในแรงหนึ่งในนั้นที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนาะ แรงงานต่างด้าวนะคะพี่น้องค่ะมีทั้งคนดีและไม่ดีแต่สิ่งที่ เจอปัญหาหนักและทำให้แรงงานต่างด้าวเดือดร้อนคือเริ่มจากที่มีแก๊งชาวพม่านะทุกคนเข้ามา ปั่นป่วนมาเรียกร้องหนำซ้ำเจอชาวพม่าบอกว่าคนไทยเป็นอะไรกันหรอคนไทยเป็นอะไรมากไหมอ่ะคุณเป็นอะไรคุณเก่งคุณดีคุณเจ๋งอ่ะคุณซ่า แรงงานต่างด้าวเขาไปทำอะไรให้คุณเขาไปขี้รถหน้าบ้านคุณหรออ่ะ ทำไม แล้วสุดท้ายทุกคน เนี่ย เป็นไงล่ะคนไทยเขาไม่ได้เก่งเขาไม่ได้ซ่า คนที่ซ่าก็คือคนที่ปากไม่ดีคือกลุ่มที่ไม่ดีเอาจริงๆนะทุกคนค่ะแพรวาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแรงงานพม่าเนี่ย เป็นคนที่ไม่ดีเนาะก็มีทั้งคนดีและบ่ดีนะคะพี่น้องแต่จะมีบางกลุ่มที่มาสร้างความวุ่นวายแล้วสร้างความเดือดร้อนและทีนี้ไม่ใช่แค่แรงงานพม่าที่ได้รับผลกระทบนะ ไม่ใช่แค่คนสองคนแต่ชาวพม่าค่ะหรือว่าแรงงานเมียนมาที่เข้ามาทำงานในไทยคือเขาเข้ามาเยอะมากเยอะจริงๆทุกคนค่ะเยอะจริงๆแล้วขายของการตลาดในกลางตลาดนี้คือเยอะเห็นไหม พอทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ใจดีแล้วอ่ะเหิมเกิมใช่ไหมท้าทายระบบของคนไทยเหรอท้าทายกฎหมายไทยเหรอ คนไทยเขาไม่ได้เก่งถ้าหากว่าคุณทำถูกต้องตามกฎหมายในไทยแต่ถ้าหากว่าคุณทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายในไทยจัดเรียบพี่น้องคะแม้กระทั่งตอนเป็นกระแสสิ่งที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้เนาะสังคมในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ในไทยบางคน อวดนู่นอวดนี่เกินหน้าเกินตาสุดท้ายก็หนีไม่พ้นความจริง นี่นะคะพี่น้องคะคนไทยเขาก็ไม่ได้เคยไปท้าของใครก่อนและที่สำคัญระบบของไทยหรือว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ย หรือว่าในโซเชียลของคนไทยเขาก็ไม่ได้เคยไปโจมตีใครก่อนโดยที่ยังไม่แน่ชัดและไม่มีหลักฐานนะคะพี่น้องอย่างเช่นตอนนี้นะคะที่เราเห็นในภาพวงกว้างนะคะที่นักพูดหลายๆช่องที่เขาเอาลงมาพูดถึงว่านี่แหละผลจากการกระทำที่อวดเก่งอวดดีซ่านะคะพี่น้องคะเพราะว่าอะไร จริงๆแล้วสำหรับแรงงานที่เขาไม่รู้อิโนอินี ที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำมาทุกคน อันนี้คือน่าสงสารนะน่าสงสารน่าเห็นใจพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือมีทั้งคนดีและไม่ดีคนที่เขาแบบว่ามาหาเงินจริงๆเพื่อที่จะเยียวยาครอบครัวส่งให้ทางบ้านเนี่ยก็มีจริง แต่หากรู้เลยหรือไม่ว่ามี คนที่เป็นกลุ่มที่ไม่ดีเข้ามาสร้างความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเนาะ ยกตัวอย่างนะคะพี่น้องก็คือได้เห็นกันอยู่สำหรับแรงงานที่เข้ามาผิดกฎหมายเนาะในมุมมองความคิดของเราที่เราเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อันนี้แพรวาก็จะขอพูดนะทุกคนว่ารู้สึกยังไง อยากจะบอกว่าภาพที่เห็นนะตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์10 กว่าปีหลังหรือประมาณ20 ปีหลังนะทุกคน ที่แรงงานต่างด้าวเข้ามาผิดกฎหมายแบบเยอะขนาดนี้ แต่ตอนนี้เทคโนโลยีนะทุกคนการที่เราจะทำบัตรถูกต้องตามกฎหมายมันง่ายมากแล้วมันง่ายมากแล้วค่ะเปิดโลกกว้างแล้วทั้งทางโซเชียลทั้งออนไลน์ทั้งเพจทางอะไร จะมีศูนย์ของแรงงานต่างด้าวแรงงานนำเข้าแรงงานนำเข้าสำหรับไทยลาวพม่ากัมพูชานะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเห็นชัดเจนเลยมีเยอะมากเลยที่เขาอนุญาตให้ทำถูกต้องตามกฎหมายลงทะเบียนให้ถูกต้อง อยากจะให้แรงงานต่างด้าวนะคะเนาะที่คิดว่าไทยเนี่ยคือที่พึ่งแล้วก็คือที่ทำมาหากินของแรงงานต่างด้าวหลายๆสัญชาติเนี่ยทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะพี่น้องคะเพราะว่าจริงๆนะแพรวาได้เห็นข่าวหรือว่าได้เห็นการจับกุมหรือว่าการเข้าตรวจสอบอะไรต่างๆคือเราก็รู้แหละหดหู่ใจในฐานะที่เราก็เป็นผู้ที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะเป็นแรงงานที่มาหาเงินเหมือนกัน แต่เราก็ต้องยอมรับชะตากรรมเพราะว่าเราทำไม่ถูกต้องไม่ถูกตามกฎหมายเอาคือเพราะว่าแต่ก่อนนะทุกคนนะทำไมโทรศัพท์มันเสียงเพราะว่าแต่ก่อนนะเนาะเรายังไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้แต่ปัจจุบันนี้คือทันสมัยแล้วแล้วโลกโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆคือแค่เราสะกิดแค่เราแจ้งนู่นนี่นั่นเขาก็รู้แล้วเอาจริงๆต่างด้าวกับคนไทยเนี่ยแค่เดินสวนทางกันก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนไทยทุกคนค่ะอันนี้คือบ่งบอกได้ชัดเจนมากรู้เลยว่าคือแรงงานต่างด้าวคือไม่ใช่คนไทยนะสมัยแต่ก่อนนะแพรวานี่อยู่ไทยนานมากสมัยแต่ก่อนนะเวลาที่เราเดินไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยไปสวนทางกับคนอื่นเนี่ยคือแม้แต่สำเนียงการพูดการเดินก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนไทยทุกคนแค่นี้เองอันนี้คือเป็นสิ่งที่คือแต่ละประเทศแต่ละภูมิแต่ละพื้นฐานภูมิลำเนาของการใช้ชีวิตมันจะแตกต่างกันไปอยู่แล้วเนาะอันนี้คือเราหนีข้อเท็จจริงไม่ได้คือเขาบอกว่าสันดานและนิสัยมันเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆนะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะพี่น้องคะและคนไทยกับคนต่างด้าวเราก็จะมองออกชัดเจนเลยนี่แหละ ซึ่งแบบนั้นถ้าคุณคิดที่จะมาอยู่ในไทยมาทำงานในไทย แนะนำให้ทำถูกต้องตามกฎหมายเถอะมันอาจจะเสียเยอะ หมื่นกว่าบาท 20,000 หรือ ชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่าเนาะหรือว่าชาวกัมพูชาชาวเขมรเนี่ย เขาอาจจะเสียเยอะกว่าลาว นะคะในการทำบัตร MOU อาจจะ 25,000 หรือ 20,000 เราก็ 20,000 นะแพรวาก็ทำพาส บัตรทำงานเนี่ยไปต่อบัตรทำงานนี่ก็ 20,000 นะ 19,000 นะทุกคนก็ตีไปค่ารถค่าอะไรค่าแบบค่าอยู่ค่ากินก็ 20,000 กว่านะ ที่เราเดินไปซื้อของโน่นนี่นั่นนะในการที่เราเดินทางเราก็ต้องมีการใช้จ่ายใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราก็ต้องแบบ ทนเราก็ต้องยอมเสียเพราะว่าอะไรเพื่อที่เราจะได้เพิ่มความสบายใจสะดวกสบายหนำซ้ำนะไปรายงานตัวแพรวาก็ไม่ได้ไปรายงานตัวเองเนาะแพรวาก็จ้างคน จ้างเข้าไป เนี่ยเราก็ยังเสียอีกเฉลี่ยแล้วเราก็เสียเดือนละ100จากที่เราเสียเดือนละ 1,000 บาทอะแถมเราเดินทางตลอด เดือนแล้วในอัตราความเสี่ยงอะคือมันเยอะมากนะคะพี่น้องคะและหนำซ้ำเรายังไม่ถูกต้องตามกฎหมายเราจะมีความหวาดระแวงเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรต่างๆเกี่ยวกับ เรื่องการใช้ชีวิตอ่ะมันไม่คุ้มนะทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่ามันคุ้มมากมันคุ้มกว่านะทุกคนค่ะถ้าหากว่าเรามีกำลังทรัพย์หรือว่าเรามี อะไรนะเรียกว่าอะไรอ่ะงานที่เราคิดว่าโอเคเราสามารถที่จะทำอยู่ตรงนี้ได้อะเราอาจจะอยากจะอยู่สัก ทำบัตรเสร็จแล้วก็อยู่ให้คุ้มกับบัตรที่เราทำนะทุกคนตัดสินใจทำเถอะค่ะนะมันจะได้เป็นผลดีต่อทุกภาคส่วนนะคะพี่น้องค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ถามว่า เหตุผลมันเริ่มมาจากจุดไหน จุดจากการที่ คนต่างด้าวเข้ามาเยอะเกินแล้วหนำซ้ำมาก่อความวุ่นวายสร้างปัญหาให้กับคนไทยหลายๆหลายๆพื้นที่เลยโดยเฉพาะแรงงานชาวเมียนมานะที่เขาเนี่ยมีความเก่งมีความฉลาดเขาเก่งนะชาวเมียนมาเขาเก่งแล้วก็รู้เลยว่าเขาไม่ได้เอาคนไทยเลยนะเขาเอาแต่พวกพ้องของเขาเองในการค้าขายหรือว่าในการที่ไปซื้อของไปซื้อสินค้าอะไรสังเกตง่ายๆเลยลาวเนี่ย สู้ชาว พม่าไม่ได้เลยเรื่องความรู้หรือว่าเรื่องการอะไรคือลาวเนี่ยจะเน้นแค่การทำงานแล้วก็กินเที่ยวแค่นั้นเองคนลาวชอบสนุกชอบการกินชอบการเที่ยวไม่ได้ชอบการฟุ่มเฟือยพูดง่ายๆเลย ไม่เหมือนชาวพม่านะเขาเก่งเขาเก็บเขาเก่งและเขาเก็บจริงๆเขาประหยัดจริงๆแล้วเวลาที่เขามีพรรคพวกของเขาเนาะเวลาที่การทำมาค้าขายเขาก็จะซื้อแต่ของของเขาเองนะคือลาวเราเนี่ย พูดง่ายๆเลย โดยเฉพาะคนไทยถ้าหากว่าแม่ค้าพ่อค้าที่พูดดีอะไรด้วยเนี่ยโอ้โหคือ ลาวด้วยกันน่ะแทบจะไม่เห็นหัวกันอันนี้คือนิสัยของคนลาวนะทุกคนค่ะแต่ชาวพม่าเนี่ยคือเขา ยึด คือเขาเอากันมากๆเลย เขาแบบว่าอะไรอะ รักสามัคคีกันมากนะ ถึงได้ส่งผลกระทบเรื่องการค้าขายในตามตลาดเนี่ย ทำไมคนไทยถึงชอบที่จะรับแรงงานชาวพม่ามามีการขายของ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าชาวพม่าเนี่ยเยอะมาก เวลาที่ได้ลูกจ้างเนาะ มาขายเป็นชาวพม่าใช่ไหม แล้วลูกค้าเป็นชาวพม่ามาขาย เขาพูดคุยกัน เขาซื้อด้วยกันอ่ะ คือนี่แหละ เขาคือช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะ และนี่เลยเป็นจุดเด่นจุดแข็งที่ทำให้ชาวพม่าเยอะมากในไทยแล้วเหิมเกริมหรือว่าซ่ากับกฎหมายไทยแล้วก็ระบบในไทยนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเป็นเกร็ดความคิดเล็กๆน้อยๆของแพรวานะ หรือว่าเรามองในมุมกว้างอะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ